ครับ สวัสดีครับผมอาจารย์เกตุก้าดูทารอตนะครับ เดี๋ยวนี้เรามาพยากรณ์นะครับ ผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีกุมนะครับ ประจำเดือนกุมภาพันธ์พุทธศักราช สองพันห้าร้อย นะครับ หกสิบแปด นะครับ ก็จะใช้วิชาไพ่พระศิวะนะครับ มหาเทพนะครับ ในการพยากรณ์นะครับนะเอาละนะครับ ชาวราศีกุมนะครับ ตนุรักษ์ก็คือดาวพระราหูเนาะนะครับ ไปสถิตอยู่ในเรือนการเงินนะครับ เดี๋ยวเรามาดูซิว่านะครับไพ่จะเสริมยังไงให้การเงินของชาวราศีกุมประสบผลสำเร็จ นะครับ การที่ตัวเราวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนของการเงินเนี่ยนะครับ นะเดี๋ยวดูซิว่าไพ่จะเสริมยังไง ได้หนึ่งเจ็ดนะครับ นะครับนะนั่นก็หมายถึงว่าการเงินของคุณเนี่ยนะครับส่วนหนึ่งเลยนะครับ ก็จะได้จากนะครับคู่ค้านะครับ คู่หุ้นส่วนคู่สัญญาที่คุณมี connection กันมานะครับ แต่ก่อนนะครับเราก็สามารถที่จะนะครับคุยหรือเจรจากันได้ ดาวพระอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิ นะครับของชาวราศีกุมนะครับ ดาวเสาร์เนี่ยนะครับเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศนะครับ ก็คือนะครับลูกค้าเก่าๆนะครับที่ เอ่อเคยมี contact กันที่เคยติดต่อกันอะไรเงี้ยนะครับ ก็สามารถที่จะกลับมาได้นะครับ ด้วยความที่ดาวอาทิตย์ นะครับกับดาวพระเสาร์เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นดาวคู่ธาตุนะครับ ก็สามารถที่จะช่วยเหลือกันได้นะแต่ก็ต้องเอาคนที่มีเครดิตนะนะครับ ถ้าแบบว่า เขาไม่มีเครดิตไม่มีอะไรคุณต้องมีการตั้งงบนะครับ ถึงจะทำให้การเงินการทองคุณโอเคขึ้นนะครับนะอ่ะนะครับ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูการเงินนะครับ ดาวเจ้าเรือนการเงินนะครับ ก็คือดาวพฤหัสเนาะนะครับ ดาวโชคลาภเนี่ยไปสถิตอยู่ในเรือนของพันธุนะครับ ก็จะได้เงินจากนะครับ การก่อร่างสร้างตัวได้เงินจากหลักทรัพย์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูซิว่าไพ่พระศิวะมหาเทพเนี่ยจะเสริมเรื่องนี้ยังไงให้ดียิ่งขึ้นนะครับนะ ก็ได้สี่เจ็ดนะครับนะ ดาวสี่เจ็ดเนี่ยก็ต้องบอกว่าดาวสี่เนี่ยนะครับท่านเป็นดาว ในราศีเมถุนเนาะนะครับ เราจะเรียกว่าภพปุตตะที่แปลว่านะครับสิ่งใหม่ๆก็หาลูกค้า นะครับใหม่ๆนะครับ มีลักษณะของการทำกลยุทธ์ทางการตลาด นะครับ แล้วก็นะครับมีการหาทักษะนะครับหรือเสริม นะเกี่ยวกับในเรื่องของการ หาข้อมูลเกี่ยวเรื่องของการงานอะไรของเราเนี่ยนะครับพอจะมีเทคนิคอะไรใหม่ๆที่จะสามารถเสริมขึ้นมาได้ไหมนะครับ ดาวพุธนะครับกับดาวเสาร์เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นคู่สมพลนะครับนะแต่ก็ต้องระมัดระวังด้วยดาวเสาร์เนี่ยท่านมาจากเจ้าเรือนวินาศ นะครับนะจะคบใครหรือจะหาคู่สัญญาอะไรยังไงเนี่ยคุณก็ต้องพยายามหาคู่สัญญาที่พอมีศักยภาพนิดนึงนะนะครับ แน่นอนครับการที่ดาวพระพุธเนี่ยท่านมาจากเจ้าเรือนปุตตะก็แปลว่าสิ่งใหม่ๆเนาะนะครับ แต่ก็ไม่ใช่ว่าเราจะแบบปล่อยปละละเลยให้เครดิตให้อะไรยังไงเนาะคุณต้องนะครับร่วมมือกับคนที่พอมีศักยภาพที่ช่วยเหลือกันได้นะไม่ใช่ว่าเราไปในลักษณะของการแบกภาระอะไรอย่างนี้ก็จะไม่ได้นะนะครับนะการเงินคุณถึงจะดีขึ้นนะครับนะอ่ะต่อไปนะครับ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องเพื่อนฝูงนะ นะครับ ดาวอังคารเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนสหชาติที่แปลว่าเพื่อนฝูง เพื่อนฝูงไปไหนเพื่อนฝูงก็ไปอยู่ในเรือนของปุตตะก็คือจะเป็นช่วงที่เรามีมิตรเยอะมิตรมากมีสังคมมากนะครับเกี่ยวเรื่องงานเพราะดาวอังคารก็มาจากเจ้าเรือนการงานด้วยนะครับงานใหม่ๆนะครับก็มีขึ้นมานะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูซิว่างานใหม่ๆนะครับมิตรใหม่ๆเนี่ยจะทำยังไงให้มันดียิ่งขึ้นให้มันปังยิ่งขึ้น นะครับได้สอง นะได้สองหกนะครับ ก็คือต้องเน้นในลักษณะของการ take care นิดนึงเนาะนะครับด้วยความที่ดาวพระจันทร์เนี่ยท่านมาจากนะครับเจ้าเรือนอลิ อลิแปลว่า take care ดูแลใส่ใจเนาะนะครับส่วนดาวพระศุกร์เองท่านมาจากในราศีตุลนะครับที่เราเรียกว่าภพสุภะที่แปลว่าความเจริญ นะแล้วก็มาจากเรือนพันธุนะครับ ในราศีพฤษภ พอได้สองหกเนี่ยมันเป็นคู่เสน่หานะครับเน้นเข้าไปนั่งในใจเขาเน้นเข้าไปใส่ใจดูแลไปช่วยเหลือนะครับในสิ่งที่เขาทำไม่ได้หรือเขาต้องความช่วยเหลือคุณเนี่ยนะครับจะทำให้คุณเองเนี่ยนะครับประสบผลสำเร็จมีมิตรที่ดีนะก็พูดง่ายคล้ายๆกับซื้อใจอ่ะนะครับบางคนเนี่ยเขาลำบากในช่วงนี้นะครับเขามีปัญหาอะไรยังไงเนี่ยนะครับคุณเข้าไปช่วยเหลือตอนที่เขาลำบากช่วงนี้คุณจะได้ใจ นะครับและเขาเองก็จะมองเห็นคุณเป็นกัลยาณมิตรที่ดีนะมันจะส่งผลต่อในอนาคตแต่การช่วยเหลือคนเป็นสิ่งที่ดีเราต้องพร้อมด้วยนะถ้าเราไม่พร้อมเนี่ยก็อาจจะช่วยในลักษณะของคำปรึกษาไปนะครับไม่ต้องเสียเงินเสียทองนะคอยคอยคุยให้สิ่งดีๆต่อกันอย่างเงี้ยนะครับมันจะทำให้เกิดมิตรภาพที่ดีนั่นเองนะครับนะอ่ะนะครับต่อไปนะครับนะดาว นะครับต่อไปดาวพระพุธเนาะ นะครับดาวพระพุธเนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือน นะครับสิ่งใหม่ๆเราเรียกภพปุตตะนะครับนะกับภพมรณะ นะที่แปลว่าความเสียหายนะฮะดาวเจ้าเรือนปุตตะเนี่ยนะครับไปสถิตเนาะ อยู่ในราศีมีนเนี่ย นะครับตั้งแต่วันที่ เอ่อ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปดนะเอาห้าถึงยี่สิบหกดีกว่า นะครับเรียกว่าเนี่ยตั้งแต่วันที่ห้าถึงยี่สิบหกนะ นะครับดาวเจ้าเรือนปุตตะ มาถึงลักมาถึงตัวนะครับนั่นก็หมายถึงว่าจะเป็นช่วงที่เรามีไอเดียจินตนาการดีมีความคิดสร้างสรรค์เนาะ นะครับแล้วก็จะเป็นช่วงที่มี ความโดดเด่นเกี่ยวเรื่องของการปกครองนะเดี๋ยวเรามาดูซิว่าเราจะวางตัวยังไงนะครับให้ได้รับความไว้วางใจจากลูกน้องนะฮะสิ่งใหม่ๆนะครับได้หกห้าเนาะนะครับก็คือให้ความรู้นั่นเองนะครับ ดาวศุกร์เนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีตุลเราจะเรียกว่าภพสุภะที่แปลว่าความเจริญก้าวหน้าดาวศุกร์เองยังมาจากราศีพฤษภนะครับที่แปลว่า เรือนพันธุนะครับที่แปลว่าการศึกษา เนาะแล้วก็ดาวห้าเนี่ยเกี่ยวเรื่องของการเงินกับลาภผล นั่นก็หมายความว่าเราก็นะครับเนื่องจากว่าลูกหลานบุตรหลานเนี่ยวิ่งเข้ามาหาเรา นะเราก็สามารถใช้ความรู้ความสามารถเนี่ยอบรมสั่งสอนเพื่อให้เขาเนี่ยนะครับทำงานในสิ่งที่เราต้องการได้นะครับจะมีลักษณะของการเทรนการให้คำปรึกษา นะในเมื่อลูกหลานเขาเปิดโอกาสเข้ามาแล้วเนี่ยเราก็นะครับให้เขาเนี่ยสามารถทำในสิ่งที่เราต้องการได้อาจจะเพิ่มยอดกระตุ้นยอดให้เรานะครับหรือเป็นมือเป็นเท้านะครับช่วยเหลือเราเกี่ยวเรื่องของการทำมาหากินนะก็เราอยากจะอบรมสั่งสอนอยากอะไรยังไงเราก็บอกเขานะครับจะเป็นในลักษณะของเหมือนกับน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่านะครับก็จะมีมิตรภาพที่ดีให้กันนะครับมีเป้าหมายร่วมกันเห็นไหมแสงที่อยู่ตรงนี้ นะครับมีความใส่ใจนะครับการกอดกันอะไรเงี้ยมีความใส่ใจเนาะนะครับก็คือจะเป็นช่วงที่ค่อนข้างจะมีความอบอุ่นนิดนึงนะครับเกี่ยวเรื่องของบุตรหลานลูกหลานผู้ใต้บังคับบัญชานะครับช่วยเหลือนะครับขอให้คุณมีเป้าหมายอะไรคุณก็ทำไปตามนั้นคุณจะสำเร็จนะครับนะอ่ะต่อไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูดาวพระศุกร์กันนิดหนึ่ง นะครับ ดาวพระศุกร์นะครับท่านเป็นดาวเจ้าเรือนนะครับในราศีพฤษภ เราจะเรียกภพพันธุเนาะแล้วก็ในราศีตุลเนี่ยเราจะเรียกว่านะครับภพความสำเร็จนะก็ไปอยู่ในเรือนการเงินอันนี้อยู่แล้วนะครับพันธุอยู่เรือนการเงินก็ประสบผลสำเร็จเรื่องหลักทรัพย์นะครับสุภะไปอยู่ในเรือนการเงินก็มีคนช่วยเรื่องเงินเรื่องทองนะครับประสบผลสำเร็จเรื่องเงินเรื่องทองเดี๋ยวเรามาดูซิว่าไพ่จะเสริมยังไง ให้ประสบผลสำเร็จยิ่งยิ่งขึ้นไปประสบผลสำเร็จแบบปังปุริเยเปปุริยังกันเลยทีเดียวนะครับอ่านะครับได้ไพ่สองสามนะครับสองสามเนาะ ก็คือเรื่องของการเงินการทองเนี่ยนะครับจะประสบผลสำเร็จเนี่ยมีคนคอยช่วยเหลือหรืออะไรเงี้ยนะครับคุณก็ต้องขันอาสาเข้าหานิดนึงนะครับขันอาสาเกี่ยวเรื่องของการงานนะครับเพราะดาวอังคารเนี่ยมาจากเจ้าเรือนการงานในราศีพิจิกนะครับแล้วก็มาจากในราศีเมษเนี่ยเขาเรียกภพสหชะที่แปลว่านะครับการติดต่อนะครับแต่ด้วยความที่ดาวจันทร์ท่านเป็นดาวเจ้าเรือนอลิอลิเนี่ยก็แปลว่าการ take care ดูแลใส่ใจนะครับในมุมดีนะถ้ามุมดีเสียเนี่ยก็แปลว่าศัตรูนะแต่ตรงนี้เรามองว่าเป็นมุมดีไปก่อนนะครับก็แสดงว่าตัวคนเองเนี่ยมีความใส่ใจห่วงใย take care ดูแลมีอะไรก็ปรึกษาหารือกันคุยกันเกี่ยวเรื่องของการงานนะครับเรื่องของการแก้ไขปัญหานะครับจะทำให้การเงินของคุณเนี่ยนะครับประสบผลสำเร็จแล้วก็จะทำให้คนเนี่ยยิ่งรักคุณมากขึ้น นะครับหัวหน้างานก็จะไว้วางใจทำให้คุณเองเนี่ยนะครับเป็นคนที่เป็นตัวเลือกแรกๆนะครับในลักษณะของการทำงานอะไรประมาณนี้นะครับก็ยินดีด้วยนะครับก็ถือว่าดีนะครับอ่ะต่อไปนะครับ นะครับต่อไปเรามาดูนะครับดาว พระเสาร์กันนิดนึงนะครับ ดาวพระเสาร์เนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนนะครับในราศีมังกรเนี่ย นะครับเขาเรียกภพวินาศวินาศถึงตัวก็แสดงว่ามีเรื่องไม่คาดคิดคาดฝันทำให้เราเองมีความกังวลนะเดี๋ยวเรามาดูซิว่าจะแก้ไขยังไง นะครับ นะ ก็ได้ห้าศูนย์เนาะก็นะครับเลขนี้นะครับก็ต้องบอกว่าเป็นดาวเจ้าเรือนการเงิน นะครับก็ ความวินาศถึงตัวเนี่ยถ้าเกิดคุณรู้จัก นะครับ วางแผนเรื่องการเงิน นะเพราะดาวพฤหัสเนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินในราศีมีน เป็นดาวลาภผลเนี่ย นะครับในราศีธนูเนี่ยแล้วพอมันมีดาวมฤตยูเข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยนั่นหมายถึงว่าคุณต้องมีการวางแผนเรื่องของการเงินนะครับมีการจัดงบให้ดีนะครับว่าอ้าวเดือนนี้ฉันจะใช้เงินเท่านี้นะครับอ่าพอถึงงบปุ๊บต้องหยุดเลยนะครับบางทีอยากจะไปเที่ยวอยากจะไปอะไรยังไงคุณต้องอดอยากจะช็อปอยากอะไรคุณต้องอดนะครับคุณต้องใช้ดาวพฤหัสที่แปลว่าดาวปัญญาเนี่ยเข้ามาช่วยนะครับก็จะทำให้คุณเนี่ยนะครับผ่านพ้นเรื่องยุ่งๆต่างๆไปได้นะครับนะอ่ะ ดาวอาทิตย์นะครับก็คือเป็นดาวเจ้าเรือน นะครับคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญา นะครับคู่ครอง นะก็มาถึงตัวนะครับนะก็แสดงว่าเราเองเนี่ยนะครับจะเป็นที่รักนะครับของคู่สัญญาหรือคู่ครองเดี๋ยวเรามาดูซิว่านะครับการที่เราเป็นคู่รักนะครับ หรือเป็นที่รักของคู่สัญญาเนี่ยนะครับเราจะทำยังไงให้มันดียิ่งยิ่งขึ้น นะครับก็ได้แปดหกเนาะนะครับก็คือคำว่าแปดเนี่ยนะครับท่านเป็นดาวเจ้าเรือนตัวเราอยู่แล้วหกเนี่ยเป็นดาวความสำเร็จนะครับนะก็ถือว่านะครับช่วยเหลือกันนะครับเวลาดาวเจ้าเรือนคู่ครองมาถึงตัวเนาะแล้วได้แปดหกในลักษณะประมาณนี้นะครับด้วยความที่มันมีความเสน่หาเข้ามาหาเรานะดาวแปดกับดาวหกเนี่ยเป็นดาวเสน่หาที่แบบว่า เสน่หาแบบไม่ลืมหูลืมตาเนาะเราสามารถใช้จังหวะนี้โอกาสนี้นะครับคุยเกี่ยวเรื่องของการวางแผนชีวิตร่วมกันนะครับของคู่สามีภรรยานะครับสำหรับที่เคยคบกันมาก่อนหรือหรือเป็นคู่คู่กันแล้วเนี่ยนะครับเราสามารถวางแผนร่วมกันได้เนาะว่าเราจะทำยังไงให้ชีวิตเราเนี่ยนะครับประสบผลสำเร็จนะครับเป็นไปได้ด้วยดีนะครับนะก็สามารถคุยกันได้เลยมีอะไรก็สามารถคุยกันได้ดังที่ตัวเองปรารถนาเลยอันนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับเพราะว่ามันจะเป็นในช่วงที่เขาเรียกเป็นเหมือนช่วงโปรอ่ะโปรพิเศษอ่ะนะครับที่มีความรู้สึกที่ดีๆให้กันแต่ถ้าเกิดเป็นคนโสดหรือเพิ่งรู้จักกันใหม่ๆเข้ามาจีบเนี่ยคุณให้แสดงตัวตนนะครับว่าคุณมีความต้องการยังไงมันจะได้ไม่ต้องเสียเวลานะครับคุณต้องการคนเก่งคุณบอกคนเก่งคุณต้องการคนรวยคุณบอกคนรวยคุณต้องการคนสวยคุณบอกคนสวยคือแสดงจุดยืนเลยนะถ้าเกิดคนไหนเนี่ยรับได้ก็คืออยู่ด้วยกันได้นะครับนะคนไหนรับไม่ได้เขาก็จะออกไปจากชีวิตเรานะครับแค่นี้เองนะเพราะว่าการที่ได้แปดหกเนี่ยมันไม่มีคำว่าถนอมน้ำใจกันแล้วนะก็คือเอาที่ถูกใจนะครับแล้วก็เริ่มต้นไปด้วยกันนั่นเองนะครับเอาละนะครับยังไงก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาดูแวะเข้ามาชมครับผมผิดพลาดประการใดยังไงต้องกราบขอขมาอาภัยด้วยนะครับท่านใดถูกใจขอความกรุณากดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งนะครับติดตามแล้วท่านใดสนใจจะเรียนนะครับวิชาไพ่พระศิวะมหาเทพก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับนะอยู่ที่ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับเรียนอยู่ที่สี่ชั่วโมงก็จบแล้วนะครับนะแต่ถ้าเกิดท่านใดเนี่ยเป็นวิชาโหราศาสตร์อยู่แล้วนะครับก็ซื้อแค่ไพ่อย่างเดียวนะครับ สองพัน ทอนบาทหนึ่งก็เอาไปใช้งานได้เลยนะครับไม่ได้ยากอะไรนะครับนะอ่ะขอให้ท่านโชคดีมีความสุขครับผมเกตุเก้าฮินดูทารอทสวัสดีครับ ครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอทนะครับ อันนี้นะครับเราจะเรียกว่าดวงพิชัยสงครามนะครับ ดวงพิชัยสงครามเนี่ยก็จะเป็นการนะครับใช้วันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดเรานะครับจัดทำขึ้นมานะครับ อันนี้ก็คือเป็นการบูชาดวงเรานั่นแหละครับนะท่านที่นะครับรู้สึกว่าดวงไม่ดีดวงตกนะครับ ติดขัด ขัดสนอะไรประมาณนี้ก็สามารถนะครับจัดทำดวงพิชัยสงครามนะครับ เพื่อเสริมเคล็ดมงคลต่างๆนะครับ ก็จะส่งผลให้นะครับปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับ ได้รับการคลี่คลายนะครับ หนักกลายเป็นเบานั่นเองนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ก็สามารถติดต่อนะครับ เข้ามาได้ตามนะครับ ไลน์ตรงนี้เลยนะครับนะก็จะเป็นการเสริมดวงชะตานั่นเองครับ